เรืออาหรับพันปีโผล่กลางบ่อกุ้งไทย เรือพนมสุรินทร์ สมุทรสาคร เรืออาหรับพันปีแห่งเส้นทางสายไหมทางทะเล กลางบ่อกุ้งที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ คือแหล่งค้นพบทางโบราณคดีครั้งสำคัญของไทย เมื่อซากเรือโบราณขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาให้เห็นชัดเจน ตัวเรือยาวกว่า ยี่สิบห้า เมตร ทำจากไม้ทั้งลำ สภาพสมบูรณ์ จนนักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นเรือดาวของชาวอาหรับที่ใช้เดินเรือค้าขายบนเส้นทางสายไหมทางทะเล เมื่อราว หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อน จุดที่น่าสนใจคือการต่อเรือโบราณนี้ไม่ได้ใช้ตะปูหรือตัวโลหะเลย แต่ใช้เทคนิคที่เรียกว่าการเจาะแบบหมันเรือ คือเจาะรูตามขอบไม้ แล้วใช้เชือกหรือเส้นใยพืชเย็บกระดานเข้าด้วยกัน ก่อนจะอุดรอยต่อด้วยยางไม้และเส้นใยเพื่อกันน้ำ เทคนิคนี้ทำให้ตัวเรือมีความยืดหยุ่นสูง รับแรงคลื่นลมได้ดี และยังคงแข็งแรงทนทาน ต่อการเดินเรือไกลกลางมหาสมุทร การค้นพบครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของการค้าทางทะเลในอดีต แต่ยังชี้ว่าแผ่นดินสมุทรสาคร คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เรือลำนี้ไม่ใช่เป็นแค่เรือธรรมดา แต่มันคือหลักฐานของเส้นทางสายไหมทางทะเล ที่เคยเชื่อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับโลกทั้งโลก ตั้งแต่จีน อาหรับ อินเดีย ไปจนถึงตะวันตก ยุคนั้นเป็นยุคที่การค้าทางทะเลเฟื่องฟูยิ่งกว่าเดิม ด้วยเรืออาหรับที่ทันสมัย แข็งแรง และเดินทางได้ไกล ทำให้สินค้าจากสยาม ทั้งเครื่องเทศ ดีบุก และของหายาก สามารถส่งไปยังตลาดโลกได้รวดเร็ว อย่างไม่เคยมีมาก่อน การค้นพบซากเรือพนมสุรินทร์จึงไม่ใช่แค่การขุดเจอซากไม้ แต่คือการเปิดประตูสู่อดีต ยืนยันว่าแผ่นดินตรงนี้เคยเป็นศูนย์กลางสำคัญของการค้าโลก บนเส้นทางสายไหมทางทะเล